ดราม่าเดือด ศรรามเคลียร์ปมอดีตภรรยากุ้งพลอย ไม่อยากตรวจ ATK ก่อนเจอลูกสาว กลายเป็นดราม่าที่ทำให้คนให้ความสนใจหลังจากที่อินสตาแกรมของติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกุ้งพลอย อดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ได้โพสต์ขึ้นคำหยาบกรณีที่หนุ่มขอให้ตรวจ ATK ก่อนเจอลูกสาวน้องวีจิ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าว ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์โดยระบุว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ผมให้คุณแม่เขามาเจอน้องวีจิเดือนละ2 ครั้ง แต่ให้ส่งผลตรวจ ATK มาก่อนทุกครั้ง ซึ่งพี่เลี้ยงก็จะพาน้องไปเจอคุณแม่เขา ก็ถามเรื่อง ATK ก็ส่งเป็นข้อความเสียงมาว่าทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่อง ATK ที่ผมไปทำงานที่อื่น ผมตรวจบ้างหรือเปล่า ผมก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าพี่เลี้ยงผมกับผม และตอนนี้วีจิเข้าโรงเรียนแล้ว เราตรวจ ATK กันทุกวันอาทิตย์กับวันพุธ วันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อน เพราะวันจันทร์จะต้องไปโรงเรียน วันพุธกลางสัปดาห์ตรวจ ATK และวันพฤหัสบดีไปโรงเรียน วีจิก็ต้องตรวจนะครับ และเราก็เป็นคุณพ่อของน้องวีจิ และเราก็ต้องคอยดูแลความปลอดภัย ให้กับลูกๆหลานๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นในโรงเรียนอนุบาลด้วย เวลาที่ผมไปทำงานทุกที่ก็ตรวจ ATK ทุกครั้ง จะมีประวัติสวอปแต่คุณติ๊กเขาส่งข้อความมาหาพี่เลี้ยง ประมาณว่าถ้าจะเอาแฟร์ๆพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาทางกฎหมาย หรือใครที่จะมาเจอ ก็ต้องส่งผลตรวจ ATK ให้เขาด้วยสิ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะผมเป็นผู้ปกครองวีจิ สมมุติว่าวันนี้ผมไปคุยแซบโชว์ ผมต้องให้พี่ขวัญ พี่ส้ม พี่พีเคส่งผลตรวจ ATK ให้ผมเหรอ หรือพี่หนุ่มแค่เดินทางไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจ แล้วได้ผลอีกครึ่งชั่วโมง แล้วขึ้นไปอัดรายการ มันควรจะต้องเป็นยังไงครับ นี่คือที่มาของสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงว่า ถ้าคุณติ๊กไม่ให้ความสำคัญกับการตรวจ ATK ผมก็อยากจะบอกว่าผมให้ความสำคัญครับ จริงๆก็คือถ้าตรวจมาแล้วเจอลูกก็จบแล้ว เพราะรู้อยู่แล้วว่าวีจิต้องไปเจอคุณแม่เขา และพอส่งข้อความเสียงมา พี่เลี้ยงเยอะๆ พี่เลี้ยงเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อถามว่าณตอนนี้แยกทางมา2 ปีแล้ว ให้อภัยอดีตภรรยาหรือยัง ผมพูดตรงๆนะครับ ผมใช้คำว่าให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าผมก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ที่จะมาให้อภัยคนอื่นหรอกครับ แต่ผมไม่ได้ไปสนใจเรื่องราวชีวิตของเขาอยู่แล้ว เพราะผมต้องจัดการเรื่องลูกไปโรงเรียน เรื่องงานของตัวเอง และดูแลคุณแม่ที่อายุมากแล้ว เมื่อถูกถามว่ามีดราม่าเรื่องใหญ่ จะโยงไปถึงเรื่องการฟ้องร้อง เรื่องสิทธิ์ดูแลลูก ผมไม่ทราบว่าเขาจะไปฟ้องร้อง เพราะไม่มีชื่อผมอยู่ แต่ผมให้ที่ปรึกษากฎหมายเช็คว่า ถ้าสังเกตดีๆนะครับ รูปเป็นรูปวีจิตรง account แล้วไปขึ้นคำว่า fuck off มันเป็นคำแปลที่หยาบคายมากนะครับ และก็เป็นอีกประโยคที่ยาวๆเป็นคำหยาบ แต่หน้านั้นเป็นรูปผม ผมไม่รู้ว่าเขาจะฟ้องใคร หรือไม่ฟ้องใคร แต่ผมมีสิทธิ์ ผมเป็นผู้ปกครองวีจิแต่เพียงผู้เดียว ตามเอกสารที่เคยเซ็นในใบหย่าที่คุณติ๊กเซ็น ไม่ได้มีใครบังคับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่ทุกอย่าง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ